พอกลี่ เจ้าพอกลี่ผู้น่ารัก เราให้อาหารพอกลี่กันดีไหม มันจะได้มีพลังไงล่ะ
คุณหนู คุณหนูโปรดอยู่ฟังข้าก่อน ข้าต้องรายงานสถานการณ์ที่บ้านให้ท่านทราบ
เจ้าอีกแล้วหรือ เจ้ามนุษย์ประหลาด
แน่นอน ข้าจะตามท่านไปทุกหนทุกแห่ง คุณหนู ข้าก็เป็นพ่อบ้านของท่านนี่นะ ท่านไม่ได้กลับบ้านมาพักใหญ่แล้วนะคุณหนู ท่านจะต้องอยากรู้แน่ๆ ว่าตอนนี้คฤหาสน์เป็นยังไงบ้าง จริงไหม ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับคุณหนู เห็นไหมคุณหนู ข้ารวบรวมสิทธิประโยชน์นครหลวงแห่งการล่าพวกนี้เพื่อท่านโดยเฉพาะเลยนะ ท่านดีใจใช่ไหมล่ะ ที่ข้ายังดูแลที่นี่อย่างเรียบร้อยในระหว่างที่ท่านไม่อยู่ ข้าได้จัดเรียงคูปองและวางไว้บนโต๊ะแล้ว ท่านไปตรวจสอบดูได้เลย ท่านพอใจกับการประดับตกแต่งในคฤหาสน์หรือเปล่าคุณหนู แต่ไม่ต้องขอบคุณข้าหรอก แค่กลับบ้านมาบ่อยๆก็พอแล้วครับ
มีใครอยู่ไหม เอเวอลิน เอเวอลินหายตัวไป ตอนนี้หน่วยพิทักษ์ส่งคนออกตามหาเธอแล้ว แต่ข้าก็ยังไม่สบายใจอยู่ดี เดี๋ยวข้าจะเล่ารายละเอียดให้ฟังทีหลัง แต่ตอนนี้เราต้องรีบไปแล้ว
ไม่จริง คุณหนู ท่านเพิ่งกลับมาแท้ๆ นี่ท่านจะไปอีกแล้วเหรอ
ข้าเป็นห่วงองค์หญิงเอเวอร์ลินมากๆเลย เราต้องรีบแล้ว ไม่กี่วันนี้ เธอพูดถึงดราไคกับนักล่ามังกรบ่อยๆ บางทีเราอาจจะเริ่มค้นหาจากเบาะแสพวกนี้ก่อน ระหว่างรอ เราไปหาอะไรทำกันดีกว่า บททดสอบดราไคงั้นเหรอ น่าสนใจแฮะ มาลองกันเถอะ พวกเราจะได้ฝึกฝีมือด้วย
ท่านครับ ท่านนักล่ามังกร เรา เรา เรารู้แล้วว่าองค์หญิงอยู่ที่ไหน
ว่าไงนะ แล้วเธออยู่ไหนล่ะ
อ่านจดหมายฉบับนี้สิครับ
มอวิลเหรอ ยังดีที่ไม่ไกลจากนครหลวงแห่งการล่าขนาดนั้น เพื่อความปลอดภัยขององค์หญิง อย่าเพิ่งบอกเรื่องนี้กับใครจะดีกว่า เราจะไปพาเธอกลับมาเดี๋ยวนี้ล่ะ ช่วยพาพวกเราไปที่มอวิลทีสิ
ได้ครับ ตามมาเลย
เจ้าเห็นหญิงสาวผมบลอนด์อยู่แถวนี้บ้างไหม เราเป็นเพื่อนเธอน่ะ แล้วก็เป็นห่วงเธอมากๆเลย
อ๋อท่านเป็นเพื่อนของพี่สาวใจดีเหรอเนี่ย เธอเดินทางมาพบคุณน้าแซงโกะนะ เหมือนจะเอาภาพวาดบางอย่างมาให้เขาช่วยดู
ภาพวาดกินได้หรือเปล่าน่ะ เออ แล้วเราจะหาภาพวาดอร่อยๆได้ที่ไหนล่ะเนี่ย
เออ ลองไปถามคุณน้าแซงโกะดูสิ เขาเก่งเรื่องศิลปะมากๆเลย ข้ารู้ว่าเขามาที่นี่เพื่อหาแรงบันดาลใจ มาสิ เดี๋ยวข้าจะพาท่านไปพบเขา
ฮ่าไม่ได้ นี่มันไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่เหมือนกัน ให้ตายสิ ข้าใช้เทคนิคถูกแล้ว แต่อารมณ์มันไม่ได้เลย
น้าแซงโกะเพื่อนของพี่สาวใจดีอยากมาพบท่านนะ
โทษทีนะพวก ข้าไม่มีเวลาพาพวกเจ้าไปหาเธอหรอก ตอนนี้ข้ากำลังสร้างสรรค์ผลงาน จะหยุดกลางคันไม่ได้ ถ้าข้าได้แรงบันดาลใจสักหน่อย งานชิ้นนี้จะต้องเสร็จในไม่ช้า อ่ะ รู้แล้ว ขอแค่รูป portrait ใครสักคน น่าจะเป็นแรงบันดาลใจชั้นเยี่ยมให้ข้าได้แน่ๆ
แค่ให้ทุกคนอยู่ในกรอบก็พอ อย่าแข็งทื่อแบบนั้นสิ ขยับตัวหน่อย ดี จากนั้นก็ปรับมุมก่อน แล้วค่อยถ่ายภาพ เอาเอาภาพไปให้เขาสิ
อืม อ๋อ เข้าใจแล้ว ปัญหาอยู่ที่มุมมองนี่เอง ถ้าข้าเปลี่ยนมุมมอง ภาพวาดนี้ก็จะสมบูรณ์แบบ ฮูเร่ ยอดมาก งานของข้าเสร็จจนได้ ต้องขอโทษด้วยที่ให้พวกเจ้ารอ คุณเอเวลินนำภาพวาดประหลาดเกี่ยวกับตำนานโบราณมาให้ข้าดู ข้าก็เลยแนะนำให้เธอไปคุยกับผู้อาวุโสในหมู่บ้าน
ตำนานโบราณเหรอ กลับไปดูที่หมู่บ้านกันเถอะ
โอ้โห น่าสนใจจริงๆ ช่วงนี้เป็นวันหยุดหรือยังไงกันนะ ทำไมถึงมีคนหนุ่มสาวมาเที่ยวที่นี่เยอะจัง
ขอโทษนะ พวกเจ้ากำลังตามหาเอเวอร์ลินอยู่งั้นหรือ นักล่ามังกรผมบลอนด์ ต้องใช่เธอแน่ๆ เธอกำลังช่วยงานสืบสวนให้กับคนที่ด่านหน้า นี่เธอยังไม่กลับมาอีกหรือ อืม เจ้าอาจจะต้องถามมาริน นักวิจัยประจำด่านหน้า เขาเป็นคนรับผิดชอบการสืบสวนร่วมกับเอเวอร์ลินน่ะ
นักวิจัยงั้นเหรอ เอเวลีนพยายามจะทำอะไรกันแน่น่ะ
โอ้ย ให้ตายสิพวกเจ้าทำให้เจ้าเฟอร์เรน้ำตาลกลัวจนหนีไปแล้ว ข้าใช้เวลาตั้งหลายวันพยายามเก็บช่วงเวลาล้ำค่าตอนที่เจ้าเฟอร์เรน้ำตาลล่าเหยื่อที่ซ่อนตัวอยู่ แล้วพวกเจ้าก็ทำมันพังซะได้ ข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าต้องการอะไร แต่ข้าจะไม่คุยกับเจ้าเด็ดขาดจนกว่าจะหาเฟอร์เรน้ำตาลมาให้ข้าได้
เฟอร์เรตน้ำตาล มันกินได้หรือเปล่าอ่ะ
เฮ้อ ยังดีนะที่พวกเจ้าหาเจอ งั้นข้ายกโทษให้ก็ได้
จะบอกเราได้หรือยังว่าเอเวอร์ลินอยู่ที่ไหน
เอเวอร์ลินถามใครต่อใครเรื่องไฮโร่ผู้ยิ่งใหญ่ จากนั้นก็เดินทางไปที่สร้างสุสานด้วยตัวคนเดียว
เออ รู้แล้ว กลิ่นนี้มันต้องเป็นของเจ้าชั่วนั่นแน่นอน กลิ่นอันชั่วร้าย ชั่วร้ายสุดๆ ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้แน่ๆ ข้าจะต้องลงโทษมันให้สาสม พวกเจ้าไปก่อนเลย ไม่ต้องรอข้า
ให้เราเดี๋ยวสิ กลับมาก่อน เจ้า ไปตามหาเอเวอร์ลินก่อนเถอะ เธออยู่ตัวคนเดียว ถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วก็แย่แน่ หึ ที่พื้นนั่นอะไรน่ะ นี่มันถุงมือของเอเวอร์ลินงั้นเหรอ หรือว่า น้อย ทำไมเธอต้องเสี่ยงมาคนเดียวด้วยล่ะเนี่ย เร็วเข้า เราต้องรีบหาเธอให้เจอ เดี๋ยวนี้เลย เหมือนจะมีคนมาตั้งแคมป์ตรงนี้แฮะ เดี๋ยวก่อน ดูนั่นสิ นั่นอะไรนะ นี่มันไดอารี่งั้นเหรอ เป็นลายมือของเอเวอร์ลินไม่ผิดแน่ ข้ามั่นใจ แสดงว่าเธอตั้งใจทิ้งไว้งั้นเหรอ งี่เง่าจริงๆ เรียนจบมาก็ต้องหลายปีแล้ว แต่เธอไม่ได้ฉลาดขึ้นเลยหรือไง ถึงจะเป็นเจ้าหญิง แต่เราก็เป็นเพื่อนกัน ทำไมถึงต้องแบกปัญหาไว้คนเดียวด้วย เสียงอะไรเนี่ย หรือว่า แย่ละ เราต้องรีบแล้ว เอเวอลิน เอเวอลิน เรามาช่วยแล้ว
ถอยไป เจ้าชรีเกอร์กำลังคลั่ง ไม่ต้องสนใจข้า รีบหนี
พูดบ้าๆนะไงเราก็ต้องพาเธอกลับบ้านอย่างปลอดภัย เฮ้ยพวก เดี๋ยวเราจะล่อชริเกอร์ไปหานะ ลุย ระวังนะ ในที่สุดก็เบนความสนใจของพวกมันได้แล้ว ระวังนะอดทนไว้ อย่าเพิ่งขยับตัว
ระวังนะทุกคน
ถอยไป ระวังด้วย อย่าโดนโจมตีจากด้านหน้านะ
ว่าแล้วเชียวว่ามันจะต้องจบแบบนี้
หยุดพูดก่อนเถอะนะ เก็บแรงไว้ อย่าขยับสิ เอเวอลิน เจ้าบาดเจ็บอยู่นะ
ไม่เป็นไร ข้าปลอดภัยดี แต่พวกเจ้าหาข้าเจอได้ยังไงอะ ข้าคิดว่าจะไม่มีใครรู้ซะอีกอะ
อะไรเนี่ย เอเวอลิน พวกเราเป็นเพื่อนกันนะ เพื่อนก็ต้องช่วยเหลือกันไม่ใช่หรือไง
แต่ ข้า ข้าขอโทษ ข้าไม่ควรปิดบังทุกคนเลย ข้าพยายามจะทำพิธีกรรมโบราณที่มีชื่อว่าบททดสอบของไฮโดร การทดสอบสำหรับผู้กล้า และรายละเอียดก็อยู่ในแผ่นหินจารึกตรงโน้นน่ะ พวกเจ้าควรอ่านดูนะ
พลังของแวเลียนงั้นเหรอ เอเวอลิน นี่เจ้า
ใช่แล้วล่ะ ข้าได้ยินเสียงเรียกของวีรชนโบราณในความฝัน นั่นทำให้ข้าได้รู้ว่าตัวเองเป็นผู้สืบทอดพลังของเหล่าแวเลียน ถึงอยากจะหลีกหนีความจริงเท่าไหร่ แต่ข้าก็ต้องยอมรับว่าคำพยากรณ์เป็นเรื่องจริง และนั่นหมายความว่า มังกรปีศาจจะปรากฏกาย และโลกจะถูกแผดเผาด้วยเปลวเพลิง ข้ามีหน้าที่ต้องปกป้องทุกคน แต่ตอนนี้ข้าก็ยังไม่มีพลังอะไรเลยอ่ะข้ากลัวว่าตัวเองจะปกป้องประชาชนไม่ได้ และถ้าเป็นแบบนั้น คนที่ข้ารักก็จะต้องจากข้าไปทีละคน ข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้น กำจัดมังกรปีศาจโบราณ และผ่านบททดสอบของไฮโรให้ได้ นี่เป็นหน้าที่ของข้าในฐานะราชนิกูล แล้วก็เป็นภารกิจของข้าด้วย
เจ้าก็เลยเลือกจะต่อสู้คนเดียวงั้นเหรอ
ข้าเป็นผู้กุมชะตาของราชวงศ์และมีภาระหน้าที่ของแวเลียนอยู่บนบ่า ดังนั้นข้าก็เลย
อย่างงี่เง่านะเอเวอลิน ข้าเองก็ฝึกฝนตัวเองอย่างหนัก จะให้เจ้ามาปกป้องข้างั้นเหรอ ข้าไม่ยอมหรอก แล้วข้าก็ไม่เชื่อคำทำนายเพ้อเจ้อพวกนั้นด้วย ถ้าต้องทอดทิ้งเพื่อนเพื่อให้ได้พลังแวเลียนนั่นมา มันจะไปมีความหมายอะไร
ขอบคุณนะ ทุกคน ขอบคุณมากเลย มีพวกเจ้าอยู่ข้างกายข้าก็ไม่กลัวอะไรแล้ว
ก็ดี งั้นเรามาวางแผนกันเถอะ ดูถ้าเราจะต้องผ่านบททดสอบให้ได้ก่อนสินะ
ทางทิศตะวันออก
นั่นมันเดีย
หืม ดีอาร์ก็ตามมาด้วยเหรอเนี่ย เจ้าสบายดีหรือเปล่า ดีอาร์
ข้าเกลียดกลิ่นของเจ้า แต่ที่เกลียดยิ่งกว่าก็คือคนที่บังอาจทรยศนายท่าน จากที่ข้าได้กลิ่น มันจะต้องอยู่ลึกกว่านี้ เจ้ามนุษย์ ข้าไม่ได้ขอความช่วยเหลือพวกเจ้าสักหน่อย พวกเจ้าเลือกที่จะตามข้ามาเองนะ เร็วเข้า รีบไปกันเถอะ
ระหว่างที่ทำวิจัย ข้าก็เข้ามาในเหมืองอยู่หลายครั้ง แต่ไม่นึกเลยจริงๆ ว่าจะมีสถานที่แบบนี้อยู่ในส่วนลึกใต้ดินน่ะ
เงียบก่อน ระวังตัวนะ ข้ารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างมองเราอยู่
ต้องใช่ที่นี่แน่ๆ เราใกล้ถึงแล้ว ใกล้มากๆเลย อีกไม่นานเราจะได้เจอมันแน่
ระวังนะ อย่าประมาทเชียวละ
เสาหินพวกนี้ดูเก่าแก่จริงๆ
ที่นี่คงถูกทิ้งร้างมานานแล้ว แต่เสาพวกนี้เอาไว้ทำอะไรกันนะ
ข้าพอจะนึกออกแล้ว เหมือนว่ามันใช้ผนึกอะไรบางอย่างนะ
ไม่ว่าจะเป็นอะไร มันก็คือศัตรูที่ข้าจะต้องจัดการ เรามาลองปลดผนึกกันเถอะ เสาหิน เปล่งแสงสว่างออกมางั้นหรือ
ฟังสิ นั่นเสียงอะไรนะ
กร มังกรโบราณมีรูปร่างหน้าตาแบบ
จะเป็นตัวอะไรก็ช่าง ยังไงข้าก็ต้องปราบมันให้ได้
เจ้านั่นคือคลาร์กมังกรชั่วที่ทรยศท่านเร็กซา
อาโกเรส หลบเร็ว
ไม่มีทาง มันยังไม่จบหรอกนะ ข้า ข้าจะต้องปกป้องเพื่อนๆจนถึงที่สุด
นี่เจ้ามังกรโบราณ คู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้า พอได้แล้ว ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายเพื่อนของข้าอีก คราวนี้ข้าจะเป็นคนปกป้องพวกเจ้าเอง ไฮโดผู้ยิ่งใหญ่ ได้โปรดมอบพลังแห่งแวเลียนให้ข้าด้วยเถิด ในฐานะผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของท่าน ข้าจะปกป้องโลกอันงดงาม นี่ข้า ข้าทำสำเร็จหรือเปล่า ท่านแวเลียนผู้ยิ่งใหญ่ ข้าจะ ข้าจะปกป้องโลกใบนี้ให้ได้
คลาร์กกล้าดียังไงถึงมาทำร้ายพวกเรา เอาสมบัติทั้งหมดของเจ้ามาให้ข้าเดี๋ยวนี้ เข้ามาสิ